โอเคครับเด็กๆนะครับป.2 แล้วก็ป.3 เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อนะครับ นะครับ โดยที่100นะครับกับ1 10หรือ อะไรลูก หรือ100กับ10เป็น110นะครับพูดง่ายๆว่า100เนี่ยนะครับ100ก็คือแผ่นนี้นะครับ แผ่นสีเหลืองตรงนี้นะครับ กับอีก1 10นะครับกับอีก1 10ก็จะได้เท่ากับว่า100กับ10เป็น110มันคือการนับเพิ่ม10นั่นเองจาก100วิธีการเขียนเลขฮินดูอาราบิกก็110หรือว่า110ตัวเลขไทยครับ110ตัวหนังสือก็จะเป็น110เช่นเดียวกันครับมาดูซิอันเนี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไรลูกนะครับอันนี้ก็จะเป็น100กับเท่าไหร่ กับ20นะครับ ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับลูก120นั่นเอง120มันเพิ่มมาเท่าไหร่แล้วมันเพิ่มมา20ตอนแรกมันจะเป็น100 110 120ให้ทายต่อไปเป็น100อะไรลูก นะครับต่อไปก็จะเป็น130หมายถึงว่า100กับอีก30นะครับ ก็จะเป็น130ต่อมาครับ มันมีทั้งหมด แผ่น100นะแผ่นใหญ่100แล้วก็มีทั้งหมด4ขีดหรือว่า4แท่ง ก็จะได้เท่ากับ40เนาะนะครับก็จะได้เป็น100กับอีก40นะครับ การเขียนเลข ฮินดูอาราบิกนะครับตัวเลขไทยนะครับ แล้วก็ ตัวหนังสือนะครับเป็น110ต่อมาครับเราก็นับครับ อันนี้100แน่ๆแล้วนะ1 10 20 30 40และ50นะครับก็จะได้เท่ากับ100กับอีก50ในการเขียนเลขฮินดูอาราบิกนะครับ ตัวเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือครับเหมือนเดิมนะครับเรามานับซิอันนี้100แน่ๆแล้วนะครับ1 10 20 30 40 50แล้วก็60นะครับดังนั้นก็เป็น100กับอีก60 เหมือนเดิมครับอันนี้100แล้วเรารู้แล้วนะครับ10 20 30 40 50 60 70นะครับ100กับอีก70นักเรียนป .2 รู้นะครับถึง170แล้วนะลูกครับ ต่อไปครับลูกป .2 นะครับก็จะเป็น10 20 30 40 50 60 70และ80นะครับจะได้เท่ากับ100กับอีก80วิธีการเขียนเลขฮินดูอาราบิก180ตัวเลขไทย180ตัวหนังสือ180นะครับ นับช่วยกัน1ก็เป็น10 20 30 40 50 60 70 80และ90นะครับก็จะเป็น100กับ90ตัวเลขฮินดูอาราบิกก็คือ190ตัวเลขไทย190ตัวหนังสือเป็น190นั่นเองครับ อุ้ยเยอะจังเลยอันนี้100เนี่ยเรารู้นะ100เรารู้เนาะนะครับ นับสิ10 20 30 40 50 60 70 80 90และ100นะครับ100เพราะว่ามันเป็น10 10งงไหมครับ10 10ครั้งเท่ากับ100ฉะนั้นถ้าเรารวมกันนะครับ ในโจทย์คือ100กับ10 10หรือ100กับ100ถ้า100กับ100รวมเป็น200รวมเป็น200มาดูซิแผ่นเต็มนี่คือ100นะครับ แผ่นเต็มอีกก็คือ100รวมกันเป็น200เลขฮินดูอาราบิกนะครับต่อไปตัวเลขไทยอันนี้ก็200นะครับ ตัวหนังสือก็200เช่นเดียวกัน ต่อมาตัวนี้คืออะไรเอ่ยนะครับ ร้อยเท่าไหร่ลูก นี่คือเท่าไหร่ครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก นี่คือ170ตอบถูกกันบ้างไหมนะครับ170อ้าวมาดูสิ ครับก็คือ เนี่ยนะครับดูนะดู100ก่อนนี่คือ100เต็มนะครับก็คือตัวสีม่วงครับ เลข1แทน100กับ กี่สิบลูก70นะครับกับ70จะมีกี่แท่งครับ1 2 3 4 5 6 7 7แท่งครับ70อันนี้ลูก อะไรเอ่ย ตัวนี้ก็คือ130 130 มาดูซิ100ลูกเหมือนเดิมครับสีม่วงๆนะครับ100ก็มีค่า100 30ก็คือตัวแท่ง10มีกี่แท่งลูก ตอบ3แท่งนะครับ1 2 3มี3แท่งนะครับแล้วถ้าเป็น150นะครับเขียนยังไงนะ150ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก150เขียนอย่างไรดี ไปดูซิ150นะครับเขียนอย่างไรก็คือ100นะครับนี่คือหลักร้อยนะครับก็คือ100ตัวนี้ กับ50นะครับอันนี้คือแผ่น100เนาะอันนี้คือแผ่น100ต่อมาแผ่น50ดูนะแท่ง50นะครับ จะมีแท่ง10เนี่ยทั้งหมด5แท่งจะเป็น1 2 3 4 5นะครับครบ5แท่ง มาดูแบบฝึกหัดกันนะครับแบบฝึกหัดของเรานะครับก็ผู้ปกครองจะเข้ามารับให้เราเนาะนะครับ โอเคนะครับมาดูซิแบบฝึกหัด เขาให้1วงกลมรอบภาพแสดงการนับทีละ10นะครับและเขียนจำนวนเลข แสดงเนี่ยแสดงจำนวนนะครับ ให้เราวงกลมนะครับให้เราวงกลม10ดูซิ ว่าในรูปภาพเนี่ย เป็นแถวนะครับเป็นแถว ดูซิว่าแถวนี้ได้หรือเปล่า1 2 3 4 5 6 7 8ไม่ถึง10ใช่ไหมครับเราลองดู แถวทางนอนสิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10พอดีเลยนะครับดังนั้นแล้วเราก็ต้องวงกลมให้ครบ10คันนะครับ คันที่เหลือทำไงเราก็ต้องวงกลมอีกนะครับวงกลมไปเรื่อยๆโอเคไหมเสร็จแล้วนักเรียนจะรู้ว่ามีรถทั้งหมดกี่คันนะครับในข้อที่1ส่วนมาในข้อที่2นะครับในข้อที่2เราทำเหมือนเดิมครับถ้าเราทำอันที่1ได้เราจะทำอันที่2ได้นะครับแล้วก็วงกลมเพนกวินนะครับ ว่าเพนกวินเนี่ยมีกี่ตัว โอเคไหมนะครับเราจะวงกลมเพนกวินว่ามีกี่ตัวครับ มาดูที่การนับและแสดงจำนวนครับการนับและแสดงจำนวน ตรงนี้ครับนักเรียนมันจะขาดไปนะตรงนี้มันจะขาดไปแต่จริงๆมันมีนะครับ ตรงนี้มันมีนะแต่ว่ากรอบตัวนี้มันไปซ้อนทับนะครับ เรานับเลยครับ1กี่แท่งก็ว่าไปนะครับแต่ตรงนี้ก็คือนับเป็น10เหมือนเดิมนะครับ ส่วนตรงนี้ล่ะ ตรงนี้คืออะไรลูก ตรงนี้มันก็คือเท่าไหร่ครับ1อะไร100ใช่ไหม100เสร็จแล้วก็จะมีอีกกี่แท่งนะครับ1แท่งมันก็เท่ากับ10นะครับนักเรียนก็นับไปว่ามีกี่แท่งนะครับนี่คือ แบบฝึกหัดของป.2 นะครับ แล้วก็นี่ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นแผ่นใหญ่แทนเท่าไหร่นะสอนไปแล้วนะครับถ้าจำไม่ได้ย้อนกลับไปดู ความโชคดีของเราคือเรียนออนไลน์คือเราสามารถย้อนกลับไปดูได้โอเคไหมนะครับ แล้วก็ตอบด้านล่างนะครับตอบเป็นเลขอาราบิก โอเคไหมตอบเป็นเลขอาราบิกนะครับ โอเคมาดูของป .3 มาดูป .3 กันบ้างนะครับป .3 ป .2 นี่คือแบบฝึกหัดของป .2 นะครับเสร็จแล้วนะ ต่อมามาดูที่แบบฝึกหัดของป .3 นะครับ ให้แสดงจำนวนเนี่ยในรูปของการกระจายนะครับเป็นการเขียนในรูป การบวกค่าของเลขโดดในหลักต่างๆของจำนวนนั้น นะถ้าค่า ของเลขโดดเนี่ยมันเป็นศูนย์ เราจะสามารถเขียนหรือไม่เขียนก็ได้ พูดง่ายๆว่าในการเขียนรูปกระจายเนี่ยเราต้องเขียนค่าแสดงค่าประจำหลักนั้นๆเช่นถ้ายกตัวอย่าง15อย่างเงี้ยในการเขียนก็คือจะต้องเป็นเขียน10บวก5นะครับ10บวก5นะครับถ้าเป็น135ก็ต้องไปเขียน100บวก30แล้วก็บวก5แต่ถ้าเป็นเลข130อย่างเงี้ย นะครับก็คือจะเขียน100บวก30แต่ทีนี้หลักหน่วยมันเป็น0จะเขียน หรือไม่ต้องเขียนก็ได้ เรามาดูกัน โดยใช้ลูกคิดนะครับที่จะเป็นลูกคิดเนาะ 5,423นะครับเราเริ่มจาก หลักพันก่อนแล้วกันนะครับ 5,000 ก็คือเลข5เนี่ยอยู่ในหลักพันเนาะ5อยู่หลักพัน หลักร้อยล่ะครับมีเท่าไหร่1 2 3 4นะครับมี4 5,000และ4และต่อมาหลัก10มี1มี2นะครับเป็น20นะ2นี้ อยู่ในหลัก10นะครับก็คือ20ต่อมาหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยก็คือมีเท่าไหร่ลูก1 2 3นะครับ เอาใหม่นะเอาใหม่จำนวน 5,423 นะครับถ้าเราใส่ในรูปคิดก็จะเป็น 1 2 3 4 5 5นะครับในหลักพัน5ต่อมาหลักร้อยหลักร้อยลูกหลักร้อยก็คือ100 200 300 400นะครับ400ต่อมาหลัก10 10 20นี่ไงนะครับต่อมาหลักหน่วยก็เป็น1 2 3รวมกันเป็น 5,423 นะครับ5 4 2 3หรือ เราแบบนี้เราไม่อ่านนะเราจะอ่านว่า 5,423 นะครับในการนับ พูดเรียงตัวเลขเมื่อสักครู่นี้เช่น5 4 3 5 4 2 3เนี่ยเราจะไม่พูดเพราะเรา ไม่รู้ว่ามันมีค่าประจำหลักคืออะไรนะครับแต่เราจะพูดว่า 5,423 ครับเดี๋ยวเกมใช้ iPad ช่วยนะครับในการเขียน โอเคนะครับ โอเค โอเคดูค่าประจำหลักนะครับ หลักพันหลักพันคือเลขอะไรลูก เลขอะไรลูกหลักพันนะครับก็คือเลข5นั่นเองนะครับ5ต่อมาหลักร้อยอะลูกนะครับหลักร้อยล่ะ หลักร้อยคือเลขอะไร เลข4นะครับเลข4หลัก10แล้วลูก หลัก10คือเลข2หลัก10คือเลข2นะครับ และหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยคือเลข3นะครับหลักหน่วยคือเลข3เนาะแล้วถ้าเกิดว่าครูเกมเปลี่ยนนะครับครูเกมเปลี่ยน ตัวเลขข้างบน เป็นอะไรดีล่ะ เดี๋ยวก็ เอาเป็น อะไรดี อะไรดี เอาเป็นนี้ด้วยว่ะ 4,321 โอเคนะครับ ก็จะได้ว่าหลักพันก็คือ4หลักร้อยก็คือ3หลักสิบก็คือ2หลักหน่วยก็คือ1โอเคไหมแต่ถ้าค่าประจำหลักอะลูกถ้าค่าประจำหลักมันก็จะเป็น 4,000 นี่คือ 4,000 นะหลักร้อยละลูกก็คือจะเป็น300หลักสิบล่ะครับก็คือ20ส่วนหลักหน่วยต้องเติมศูนย์ไหมไม่ต้องเพราะมันเป็นหลักหน่วยก็คือเลขตัวเดียวครับ โอเคนะครับสรุปนะครับสรุปว่านะครับ ถ้าเราจะอ่านนะครับถ้าเราจะอ่านก็คือต้องอ่านจาก หลัก หน่วย10ร้อยพันหมื่นไปถึงแสนนะครับอ่านจากขวามาซ้าย นะครับถ้าเป็นเลข6หลัก นะครับเลข6หลัก ก็คือจะเป็นหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนนะครับก็คือ100,000 โอเคนะครับต่อมาถึงแบบฝึกหัดแล้วนะครับ แบบฝึกหัดนี้ก็จะถามว่า6อยู่ในหลักใด นะ6อยู่ในหลักใดอาจจะเฉลย1ข้อนะครับ6อยู่ในหลักใดนะครับ ดูซิว่านับ6อันอันไหนมันอยู่6อันนะครับ ก็จะนับซิอันไหนมี6อันบ้าง1 2 3 4 5 6 7อันนี้เกินนะครับอันนี้เกินเราไปดูซิอันไหนที่มันจะเป็น6ได้นะอันนี้เป็น0แล้ว1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ไม่ใช่ ไหนดูซิหลักพัน1 2 3 4อันนี้มีแค่4นะครับ เราจะดูซิว่า6เนี่ยอยู่ในหลักใดก็มาดู1 2 3 4 5 6เจอแล้วแสดงว่า6เนี่ยอยู่ในหลัก หมื่นนะครับ6อยู่ในหลักหมื่นมีค่าเท่าไหร่ก็คือ 60,000 โอเคไหมครับแบบนี้ เคลียร์ไหมลูกนะครับ เคลียร์ไหม ครับ โอเคนะครับ ถ้าเขียนในรูปกระจายในรูปนะครับ ถ้าเราจะเขียนในรูปกระจายนะครับก็จะเป็น 60,000 บวกอะไรครับ บวกอะไร บวก 4,000 บวกอะไรก็ว่าไป นะครับ โอเคไหม ในการเขียนในรูปกระจายนั้นนะครับ ถ้ามันมีคำว่าหรือแสดงว่ามันเขียนได้2แบบครับดูนะ แบบที่1เราจะเติม0แบบที่2เราจะไม่เติม0ดูแบบที่1นะครับ แบบที่1บวก 4,000 บวก800นะครับบวก0แล้วก็บวก7โอเคไหมอีกแบบหนึ่งเราไม่ต้องใส่0ก็จะเป็น 60,000 บวก 4,000 บวก800แล้วก็บวก7เลย โอเคไหมไม่ต้องใส่0นะอันนี้ก็คือมันจะมี0แต่ส่วนนี้ ไม่มี0โอเคนะครับ อันนี้เช่นเดียวกันครับ เป็นรูปกระจายนะครับ ให้นักเรียนอันนี้นะครับให้นักเรียนเขียนเลขโดดลงในตารางนะครับ ก็จะเขียนในรูป นะครับเอา1เนี่ยแล้วก็นับไปก่อน หน่วย10ร้อยพันหมื่นนะครับแล้วก็หน่วยเป็นเลขอะไรนะครับเราก็มาเติมตรงนี้10เป็นเลขอะไรอะไรประมาณนี้นะครับผมดูจาก เลขข้างบนนะครับเสร็จแล้วเราก็เอาค่ามาใส่ ครับศูนย์เนี่ย อันเนี้ยมันมีสองที่ก็คือว่า ตรงนี้ กับตรงนี้ บรรทัดด้านบนเราจะเขียนการกระจายโดยใส่ศูนย์ แต่บรรทัดด้านล่างนะครับเราจะเขียนกระจายโดยไม่ใส่ศูนย์ โอเคนะครับ หน้านี้เช่นเดียวกันมันมีศูนย์นะครับ อันนี้ก็มีศูนย์นะครับเห็นไหมว่ามันจะมีศูนย์อยู่ทั้งหมดเลยครับก็เลยมีข้างบนกับข้างล่าง โอเคเนาะข้างบนใส่ศูนย์ลงไปด้วยเลยนะครับข้างล่างไม่ต้องใส่ศูนย์ในการเขียนการกระจาย โอเคนะครับนี่ก็คือแบบฝึกหัดของ ชั้นป .3 สุดท้ายนะครับเหมือนกันครับแล้วก็ดูหลัก หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนแล้วก็มาลงตรงนี้นะครับตรงนี้อะไรก็ว่าไปนะครับตามเลขที่เขากำหนดให้ เสร็จแล้วก็เขียนนะครับ1อยู่ในหลักใด มีค่าเท่าไหร่0อยู่หลักใดมีค่าเท่าไหร่นะครับเสร็จแล้วนะครับแบบฝึกหัดของเรา ของป .3 นะครับก็ถ้า สอบถามมาได้นะครับสอบถามมาได้ ถ้าเกิดนักเรียนมีปัญหาเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและขอบใจเด็กๆทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ปกครองนะครับที่ช่วยกำกับดูแล ให้นักเรียนนั้นได้ทำงานนะครับ ส่วนใครที่ดูไม่ทันนะครับก็สามารถ ไปดูย้อนหลังได้นะครับไปดูย้อนหลังได้ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ